การเป็นหนี้อสังหาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ หากมองให้ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ ตอนที่เราเนี่ยกำลังจะเริ่มมีรถนะคะ บางคนเนี่ยซื้อรถประมาณ 500,000 700,000 800,000 ล้าน 1 ล้าน 2 ล้าน 5 2 ล้าน การเป็นหนี้รถเนี่ยส่วนใหญ่คนทั่วไปจะไม่ค่อยกลัวค่ะ เพราะว่าเรามองว่าเป็นหนี้ที่จับต้องได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนส่วนใหญ่นะคะ อย่างพนักงานประจำอย่างเราเนี่ยก็เลือกที่จะวางดาวนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีโปรต่างๆ ในการที่จะวาง 0% แล้วก็ผ่อนนานนะคะ นานในที่นี้ก็คือ 5 ปี 6 ปี 7 ปีค่ะ แต่วันนี้ค่ะที่กำลังจะมาบอกทริคอย่างหนึ่งก็คือ การเป็นหนี้ในอสังหาไม่ได้น่ากลัวนะคะ แล้วหนี้ที่คุณกำลังเป็นในวันนี้ค่ะ เรียกว่าหนี้ดีแล้วกันค่ะ เพราะว่าหนี้ดีหมายความว่าหนี้สามารถสร้างกระแสเงินสดหรือสร้างรายรับเข้ากระเป๋าให้กับเรานั่นเองค่ะ หรือว่ายิ่งถือไปเนี่ยยิ่งมีกำไรมูลค่าไม่ได้ลดลงนะคะ แต่ขอเปรียบเทียบในส่วนของหนี้ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกลัวก็คือหนี้รถค่ะ หากวันนี้เราถอยรถออกมาแล้วรถของเราเนี่ยสามารถสร้างกระแสเงินสดให้กับเราได้นะคะ แล้วก็ สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ในแต่ละเดือนเนี่ยหรือในแต่ละวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนี้ดีเหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่ค่ะ ก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบอกก่อนว่ารถเนี่ยเรารู้อยู่แล้วค่ะ ว่าซื้อถูกนะคะ แล้วก็ขายลดลงมาเพราะว่ามูลค่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่าเสื่อมแล้วก็มูลค่าลดลงมา แต่วันนี้ในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ที่บอกว่าเป็นหนี้ดีเนี่ยก็คือหนี้ตรงนี้ค่ะสามารถมีคนมาช่วยผ่อนให้กับเราได้ หมายความว่าเราไม่จำเป็นที่เราซื้อมาอยู่เองนะคะ เราสามารถซื้อแล้วก็ให้คนอื่นเช่าของเรานั่นเองค่ะ แล้วใครจะมาเช่าล่ะ ขอเล่าก่อนนะคะ จากประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาค่ะในแต่ละวันเนาะไม่ต่ำกว่า 30-50 เคสต่อวันค่ะ พนักงานประจำในประเทศส่วนใหญ่นะคะ ทั่วประเทศมีบุคคลนะคะที่มีทั้งเครดิตที่ดีและไม่ดี เครดิตที่ดีหมายความว่าอะไร มีการผ่อนชำระตรงค่ะ เวลาที่คุณมีหนี้คุณจ่ายตรง คุณจ่ายขั้นต่ำแต่คุณไม่เคยจ่ายเลทหรือผิดนัดชำระหนี้หรือไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้แบบนี้เรียกว่าเครดิตดีค่ะ หรือบางท่านค่ะที่เคยมีการจ่ายชำระล่าช้า ปรับโครงสร้างหนี้แบบนี้ค่ะ ก็คือจะเรียกว่ามีเครดิตเสีย ดังนั้นนะคะแบงก์ก็จะมีการประเมินเครดิตของท่านเนี่ยเวลาที่เราจะยื่นกู้บางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิตส่วนบุคคลรถหรือสินเชื่อบ้านเนี่ยก็จะมีสกอร์ที่ต่ำลงมา หรือว่าไม่สามารถที่จะกู้ได้นั่นเองค่ะ คนเหล่านี้ค่ะก็จำเป็นที่จะต้องหาที่อยู่อาศัยนะคะ ถ้าซื้อไม่ได้เนี่ยก็เลยจำเป็นต้องเช่านั่นเองค่ะ ดังนั้นหากวันนี้คุณเครดิตดีนะคะ เป็นโอกาสทองในการที่คุณสามารถใช้เครดิตของคุณเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วก็ให้ผู้อื่นเนี่ยมาเช่านั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกพื้นที่ค่ะที่สามารถลงทุนแล้วเกิดกำไรได้จริง หากวันนี้ค่ะคุณเป็นหนึ่งคนที่มีเครดิตที่ดี และอยากลองปรึกษาว่าเครดิตของคุณจะต่อยอด สามารถสร้างทรัพย์สินที่ผลิตเงินในแต่ละเดือนได้อย่างไรนะคะ และคุณค่ะเป็นหนึ่งคนนะคะที่รายรับรวมอยู่ที่ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถทักมาขอคำปรึกษาในเพจได้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ Golffy ให้คำปรึกษาเองแบบเคส by เคสแล้ววางแผนแบบครบวงจรให้เลยค่ะ หากได้ยินคลิปนี้แล้วนะคะ สามารถทักเข้ามาขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ